ส่วน เรื่องที่สองเนี่ยนะครับใบอนุญาตฆ่า ฆาตกรในเครื่องแบบประเทศไทยเรานี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับหรือจะใช้คำว่าฆาตกรเส้นใหญ่เนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่มาก เราไปย้อนประวัติศาสตร์ดูภาพนะ ที่พี่น้องเขาส่งกันมาดีกว่านะพี่น้องไปดูด้วยกัน ว่ามันมีอะไรบ้าง มาแล้วครับ วันนี้นะต้องบอกกันว่าทีมงานเดินหน้าประเทศไทยเราหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะพี่น้องนะ <laughs> นี่เราไล่ๆไปนะเดินหน้าประเทศไทยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ประชาธิปไตยไทยก็เข้าใจว่านะมันมีอะไรที่มันรกหูรกตาเพิ่มขึ้นมาหลายอย่างไม่รู้ยังไงบางอย่างก็เนี่ย นะมันหายไปผ่านรัฐธรรมนูญอะไรทั้งหลายเนี่ย นะโดนบัง นะครับหมุดประชาธิปไตยหมุดคณะราษฎรก็หายไป นะ ตัวแทนคณะราษฎรที่ไปมีรูปปั้นมีอะไรอยู่ที่ไหนก็หายไปถูกย้ายหายไปนะครับ นี่ แล้วเราได้อะไรจากการรัฐประหารเนี่ยก็ได้พวกนี้แหละครับเนี่ยเฉพาะชุดเดียวนี่นะเราได้อะไรมั่งพี่น้องดูสิเนี่ยเขาพูดกันเนี่ย นะ ได้เห็นการพังทลายของเศรษฐกิจวันนี้โควิดมาช่วยขยายให้นะเป็นกล้องขยายเลยแว่นขยายได้เห็นคนทรยศประชาชนเพื่ออำนาจนะพรรคการเมืองทั้งหลายที่ให้คำมั่นสัญญาแล้วเป็นยังไงได้เห็นการข่มขู่คุกคามของเผด็จการชัดเจน รายวัน ได้เห็นความขัดแย้งเพิ่มขึ้นจริงอ้างว่าจะมาเพื่อแก้ความขัดแย้ง เห็นความลำเอียงของระบบยุติธรรมเรียกว่าจนกระทั่ง นะ มันไม่ใช่สองมาตรฐานนะมันมีแค่มาตรฐานเดียวนะมาตรฐานนั้นก็คือ A and B นะ ก็คือ1ถ้าพวกฉันถูกนะ2ถ้าพวกแกผิดนะคือ1มาตรฐานมี2ข้อนะ ได้เห็นความลำเอียงของระบบยุติธรรมวันนี้แม้กระทั่งการเลือกตั้งการนับคะแนนยังไม่ยุติธรรมเลยซึ่งเป็นนะเกณฑ์ที่จะทำให้คนเลิกทะเลาะกันไม่ฆ่ากันเนี่ยคือการลงไปนะ ประชามติ ลงการเลือกตั้งแล้วก็นับกันแล้วก็คนก็เห็นว่ามันยุติธรรมมันฟรีมันแฟร์ ยอมรับผลไม่เป็นไรคราวหน้าว่ากันใหม่ทำลายหมดครับ ได้เห็นธาตุแท้ของชายชาติทหารโอ้โหอันนี้พูดกันนี่เป็นวันๆมันถึงจะไม่หมดนะครับไล่มาพฤติกรรมแต่ละคนนะ ว่าเขาอีเหนาเป็นเองหมดมายึดอำนาจนะมาทั้งหมดชายชาติทหารนี่ต้องวงเล็บว่าไม่ใช่ทุกคนนะ ชายชาติทหารนะ เขาเรียกอะไรดีล่ะ ทหารแก่ๆทหาร ผมไม่พูดดีกว่านะทั้งหมดเนี่ยพี่น้องไปว่ากันเนี่ยไม่ใช่ทหารทั้งกองทัพนะคือทหารที่มาจุนจ้านการเมืองแล้วคิดว่าตัวเองแน่แล้วทำบ้านเมืองเสียหายแล้วโหดร้ายป่าเถื่อนนะอยู่ในข่ายของ ฆาตกรเส้นใหญ่ นะครับทำผิดแล้วยังลอยนวลได้นะอาจจะเป็นเพราะว่ามีใบอนุญาตฆ่านะ เนี่ยมีเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเบื้องหน้านะฆาตกร ในเครื่องแบบ ฆาตกรเส้นใหญ่ แล้วมันก็นะ ข่าวการเมืองเราวันนี้มันก็มีเรื่องนี่แหละครับเนี่ย นะไปถึง อเมริกาเอ้ยไม่เยอรมันเลยนะ บิลเนี่ยนะหนังสือพิมพ์น่าเป็นประมาณแท็บลอยด์หน่อยมันก็นะกึ่งเล่นกึ่งจริงนะแต่ว่าเอาจริง โหเล่นรัชกาลที่10เรานี่หนักเลยนะครับอย่างหนักเลย นะ ทีนี้ มาถึงเรื่องการฆ่าคนตายเนี่ย มันต้องย้อนไปกรณีนะเพราะช่วงนี้ไม่ย้อนไม่ได้ต้องตามล่าหาความจริงต้องพูดความจริง ต้องนะประกาศเอาไว้อีกครั้งนะครับเตือนความจำว่ามาร์กยอมรับนะอนุมัติใช้กระสุนจริงนะ จะอ้างเหตุผลอย่างไรก็แล้วแต่ ได้อนุมัติให้มีการใช้กระสุนจริง นะจะบอกว่ายิงกระสุนปลอมๆไปที่ตายไม่รู้ใครยิงไม่ได้ละ ทหารใช้กระสุนจริงแล้วมีหลักฐานชัดเจน นะครับ นะ ชายคนนี้นะพี่น้องผมเนี่ยภาพตับจับตานะแกผอมๆเข้าใจว่าเป็นชายไร้ชื่อหรือเปล่านะ มันมีสภาพของแกนะ ตอนที่โดน นะทหารเข้าไปกวาดล้างเนี่ยทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพจริงนะ แก จำภาพแกได้ดีครับเพราะแกมีบุคลิกมีลักษณะพิเศษของแกนะ อุ้ยนี่ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนะ เนี่ยภาพชายคนนี้ครับ เนี่ย แล้ว ปรากฏการณ์ที่นะฆ่ากันเดือนพฤษภาเนี่ย มันน่าเศร้าตรงที่ว่าผ่านมา10 ปีเนี่ย ดูเหมือนว่านะ ความเป็นธรรมมันไม่เกิดและกระบวนการยุติธรรมมันไม่ทำงานเอาซะเลย จนต้องมีการตั้งคำถามย้อนไปว่าเอ๊ะ จริงๆประเทศไทยเนี่ยมันเฉพาะเดือนพฤษภาปี53หรือเปล่าปรากฏไม่ใช่นะครับ ฆ่านักศึกษานะ14 ตุลา 66 ตุลา 19แม้กระทั่งปี35นะโอ้โหยิงกันดุเดือดมากนะปี52ก็ยิง นะ ปี53นี่หนักเลยนะ ปรากฏว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่โผล่มาขนาดระดับนายพลนะครับ พลตำรวจตรี พลตรีนะ ใช่ไหม เนี่ย ก็ นะ โดนยิงแล้วก็ ขนาดระดับนายพลเนี่ยนะ นายพันก็แล้วแต่เถอะสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยนายพัน ยิ่งขึ้นมานายพลด้วยเนี่ยนะจริงๆระดับนะเสแดงนี่ความรู้อะไรต่างๆของแกนี่เสียดายนะครับผมเองเนี่ยก็ติดตามการถ่ายทอดสดได้ฟังแกกับแกพูดแกเป็นทหารที่รักชาติ นะ แต่ว่านะชะตาชีวิตแกก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละนะครับตายไปแล้วเนี่ย วันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครสั่งฆ่าอาจจะรู้แต่ว่าจริงๆรู้แหละ <laughs> ก็รู้ว่านะคนสั่งเป็นใครคน นะที่ยิงนะยังรู้เลยนะครับว่าเป็นใคร นะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับ นะ วันนี้เลยต้องทำได้แค่นี้ครับ นะ ต่างชาติช่วยนะ คนแล้วคนถูกฆ่าเนี่ยไม่ใช่ถูกฆ่าแค่คนเสื้อแดง นักต่อสู้ประชาธิปไตยเพื่อประชาธิปไตยที่ต่อต้านรัฐบาลเผด็จการเนี่ย แล้วก็นะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์เนี่ย ก็อยู่ต่างประเทศนะครับที่ประเทศลาว ตายไปเนี่ยนะเกือบ10แล้วนะครับเป็นเกือบ10ซึ่งแต่ละชีวิตนะเป็นมีตัวตนชัดเจนนะมีเสียงมีญาติมีพี่น้องนะแต่ว่าก็นะ โดนสังหาร แล้วเราย้อนประวัติศาสตร์ไปเนี่ยมันก็มีคนที่นะรับใช้ใกล้ชิดนะ แล้วมีชื่อมีเสียงเรียงนามนะครับมียศมีศักดิ์นะ ปรากฏวันนี้ผมได้ข่าวมาแล้วนะครับในนี้เนี่ยบอกว่าตอนแรกบอกว่า บางคนตายบางคนไม่ตายนะ ปรากฏว่าวันนี้ที่เหลือเนี่ย ก็บอกว่า ไม่รอดสักรายนะครับที่นั่งในนี้ไปหมดแล้วครับ เนี่ย ไม่เหลือ <laughs> นี่ผู้กำกับหนังท่านนี้นะครับผมชอบแกมากเลย นะแกถึงพริกถึงขิงดีนะครับ แค่แสงก็กลัวแล้วเหรอ <laughs> โอ้ยนะที่กับประชาชนนี่นะเอากระสุนสาดใส่นะอันนี้เขาสาดแค่แสงรังสีเนี่ยนะแสงเลเซอร์เนี่ยนะ ก็กลัวเนี่ยแกก็ออกมาเนี่ย พี่น้องเดี๋ยวอันนี้มันแทรกเข้ามาหน่อยผมไม่ทราบว่าข่าววันไหนพอเห็นปุ๊บเนี่ยผมก็ นะเลยต้องเตือนกันหน่อยขนมจีนมรณะนะครับ นะเพราะเส้นขนมจีนเองอากาศนะที่มันร้อนเนี่ยมันก็มีโอกาสแล้วก็ผักดองถ้ามันไม่สดนะแล้วเอามาตากเอาไว้เนี่ยนะ เนี่ยมันมีแบคทีเรียอยู่เนี่ยอันนี้ก็น่าคงไม่ใช่อยู่ในน้ำแกงที่ร้อนๆนะ คงจะเป็นนะจากผักจากหรือไม่แน่อาจจะเป็นเนื้อเป็นอะไรหรือเปล่าโดยเฉพาะถ้าไม่สดๆอ่ะคือถ้าเราไปกินนะผักที่เขาแช่เขาล้างแล้วก็สดๆมาแล้วก็ตักนะ น้ำใส่นะแต่ตัวขนมจีนเนี่ยอันนั้นเสี่ยงนะความเสี่ยงสูงพี่น้องมันอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้นะเพราะกระบวนการมันเนี่ย นะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับถ้าจะกินจะทานถ้าพี่น้องเป็นคนที่เป็นคนทำเนี่ยก็ นะขอให้ระมัดระวังด้วยนะ แล้วนี่พูดถึงยิงเลเซอร์นี่นะมันอาจจะกลัวเพราะว่านะถามหาอะไรที่มันตอบยากนะพี่น้องนะเดี๋ยวนะ อันนี้ แหม คณะ อนาคตใหม่หรือเปล่านะเขาบอกว่า เงิน 7.2 ล้านบาทเงินบริจาคเอาไปไหนอะ ก็เขารับบริจาคเพื่อจะมาแจกพี่น้องไปหาเรื่องเขาแล้วก็ยึดมาเสร็จแล้วเอาไปไว้ไหน นี่ มัน ไม่รู้จะว่ายังไงนะ เหมือนโจรแหมเมื่อกี้เราบอกว่าฆาตกรในเครื่องแบบ อันนี้มันโจรในอะไรเดีย โจรในอำนาจรัฐเหรอจะว่ายังไงเนี่ยคิดไม่ทัน นะ เนี่ยครับความตายที่ยังตามหาคนผิดไม่เจอนะครับ นี่คุณ จตุพรนะครับวันนี้ก็ นะ ก็ยังกล้าพูดอยู่นะนี่ก็ต้องนับถือน้ำใจกันนะ แต่ว่านะคดีความก็ยังเหลืออีกไม่รู้กี่คดีกองทัพสงบปากยิ่งดิ้นยิ่งท้าทายนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะผมไปเร็วๆนะครับพี่น้องครับนะภาพย้อนไปดูนิดนึง นี่แหละครับคนนี้ขอดูอีกทีนึง เขาก็ตั้งคำถามอะ ศพที่นอนเลือดอาบในมุ้งมือฝีมือใครคะทหารเดินผ่านพอดีเลย จะอ้างว่าทหารไม่ยิงไม่ใช่หรอกครับนะมันยังไงมันปฏิเสธไม่ได้แต่วันนี้คุณมีอำนาจนะ นี่อะไรเนี่ยภาพเขาให้มาเดี๋ยวแป๊บนะครับเนี่ย โอ้ยผมก็ขออภัยไม่ได้เรียงไว้นะพี่น้องมันมาแล้วบังเอิญเมื่อกี้ลืมเลยต้องขึ้นมาหมดเลยนะไล่ให้พี่น้องเห็นการเมืองละมันโยงกันได้ละนะ นี่เขาว่าอะไรกษัตริย์ราชินีสวีเดน อ๋อออมไปในประเทศไทย เอา กษัตริย์ไทยไปอยู่ต่างประเทศเอานะเอา ไม่รู้เกี่ยวกันยังไงนะ <laughs> ใครอยู่ที่ไหนยังไงนะเอา นะ ก็เรื่องกษัตริย์ไทยไม่อยู่ประเทศนี่นะมัน ต่างชาติเขาก็สงสัยนะทำไมนะเป็นเรื่องสุขภาพหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะ นี่แหละ ไทยทวิตเตอร์แหละที่เขาจะเอาให้ได้นะไอ้ตัวนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อนะไม่น่าเชื่อมันมีสันดานเผด็จการยังอยู่มากเลย นะ นี่ รับอ้างจะรับมือข่าวปลอมนะฮะ เสรีภาพเนี่ยนะจะบอกว่าเป็นข่าวปลอมเนี่ยประชาชนคนรับข่าวเขาตัดสินได้ถ้าปลอมเนี่ยใครปลอมมากๆเนี่ยมันทำลายตัวเองนะครับ แล้วกฎหมายก็มีอยู่แล้วนะ ทำไมจะต้องนะหาเรื่องนะอะไรมากมายนะ พูดถึงหาเรื่องนี่เราก็ต้องหานะพูดถึงนะพี่น้องมันอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องฆาตกรในเครื่องแบบนะ แต่ว่าเราได้เห็นถึงว่าประเทศไทยเราเนี่ยวันนี้เนี่ย ทหารเนี่ยใช้เงินทองเนี่ยแบบไม่อายฟ้าอายดินเลยนะ บ้านพักรับรองแต่ละที่คือปล้นอะ จังหวะนี้จะเอาอะไรเนี่ยโอ้โหแต่ละอย่างที่สร้างมาหรูหรา ทหารเนี่ยนะมันไม่ได้มาอยู่ในเมืองนะที่จริงนะมันต้องไปอยู่นอกเมืองแล้วมันต้องอยู่แบบลำบากกันดารทหารเนี่ยมาอยู่ที่ที่โอ้ยสุขสบายถึงเวลารบมาเนี่ยมันจะสู้เขาไม่ได้ใจมันจะเสาะ เพราะมันเคยชินกับความสะดวกสบายเหมือนนักมวยอ่ะลองไปซ้อมในค่ายอยู่ดีกินดีเนี่ยไปต่อยอะแพ้ นี่ แล้วมันมีรูปนะพี่น้องบังเอิญเนี่ยผมเองเนี่ยนะหาแล้วตอนนี้มันไม่เจอแต่รูปโอ้โหผมดูแล้ว OR นี่เขามีแผนภาพมาให้ที่เชียงราย เนี่ย โอ้ติดริมน้ำด้วยนะพี่น้องเนี่ยดูสินั่นตรงมุมพอดีโค้งๆมันน่ารังเกียจ จะดีหน่อยก็คือมันเป็นอาคารนะอย่างน้อยก็ยังไม่ได้ไปเข้ากระเป๋าไปเข้าบัญชีใครไปเข้าก็แค่ส่วนต่างเล็กๆน้อยๆเนี่ย ตายครับนะ ผู้บริหารบ้านบริหารเมืองเรานี่ชายผู้นี้นะครับเขาบอกว่ายังไร้นามยังมีหลายคนนะครับที่นะโดนฆ่าตายนะอันนี้เราก็ต้องเอามาย้อน นะความหลังกันนี่คนนี้นะครับแกมีน้ำใจในคนนี้เองเลยเนี่ยผมจำแกได้ นะ เนี่ยแกก็พยายามจะไปช่วยคนอื่นนะมีน้ำใจแต่ปรากฏว่าเนี่ยแกเองนะ เสียชีวิตนะครับเขาบอกว่าชายไม่ทราบชื่อ10 ปีผ่านไปนะ ก็ไม่ทราบชื่อ วันนั้นเขาพยายามช่วยเหลือผู้ที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะ ตรงศาลาแดง ต่อมาศาลมีคำสั่งนะ ถูกยิงระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารเข้าพื้นที่นะ ก็ใส่แค่นั้นนะ เนี่ย ไม่ทราบเป็นญาติใครชื่ออะไรนะครับ คนคนนี้นะครับก็เป็นฆาตกรเหมือนกันนะ จำอากงได้ไหมครับ นี่แหละคนคนนี้แหละที่เป็นเข้าใจว่าเลขาพิสิทธิ์หรือเปล่านะ แล้วก็นะ อ้างว่านะลุงอากงเนี่ยแกส่งข้อความซึ่งจริงๆหลักฐานต่างๆมันก็มีปัญหาอยู่ แล้วก็เอาเขาไปเข้าในคุกซึ่งจริงมันไม่น่าจะต้องทำแล้วเขาไม่สบายด้วยป่วยด้วยตอนนั้นนี่มันโหด ภาษาวัยรุ่นต้องบอกโหดสัตว์นะโหดสัตว์นะ เห็นวัยรุ่นเขาพูดกันนะ นี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็นะนำไปสู่การตายของอากงนะ เนี่ย แต่นี่ฮะอาจารย์ประวินวันนี้มาแรงมากผมดูข้อมูลแกโอ้โหเจ๋งเลย นะครับแกบอกว่า เสคอกนะพลเอกผมไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนะได้ยินผ่านๆหูแต่ไม่ค่อยรู้หน้ารู้ตาแต่คนนี้เขาบอกหาภาพยากมากนะนี่คนเอาภาพมาได้แสดงว่าเก่งนะ จักรภพภูริเดชนะเป็นพลเอกเขาบอกเป็นมือสังหารของรัชกาลที่10น่ากลัวนะรัชกาลที่10นี่ท่านมีนะมีพวก นะมีเขาเรียกอะไรล่ะมีคนที่ มีประวัติในเรื่องนะพวกนี้นะเป็นหน่วยรบพิเศษบ้างนะ เป็นนะซุ้มมือปืนบ้างเนี่ยไปเป็นองคมนตรีกันอยู่เยอะนะ น่ากลัว นะ ประชาชนคนทั้งหลายนี่เขาส่งรูปมาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยทราบอะไรเท่าไหร่นะให้พี่น้องดูไปด้วยนะครับนะ นี่เขาไปขุดคุยกันมาพอสมควรนะโอ้เป็นครอบครัวเลยนะครับครอบครัวภูริเดชลูกชาย ชื่อจักรภพคือมือสังหารของรัชกาลที่10นะ เอานะ ส่งมาแล้วบอกว่าช่วยขยายให้หน่อยนะครับ ผมก็เลยต้องมาดูหน่อยว่ามันคืออะไรนะก็สงสัยเหมือนกันก็มาเรียนรู้กับพี่พ่วงกับพี่น้องนะ เดี๋ยวนะถ้าใครมีความเห็นอะไรก็รู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยส่งนะอธิบายความไว้ตรงหน้า chat box นะครับนะขยายให้พี่น้องดูหน่อยสินะมันเป็นอะไรเนี่ยเป็นคำนะคำสั่งอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นราชองครักษ์ในพระองค์เลยนะครับเนี่ยนะ จักรภพภูริเดชตำแหน่งรองผู้บังคับการผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการอะไรเนี่ย ถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ก็นะคนที่ใช้ปืนเก่งเนี่ยเวลาจะเป็นอันตรายเนี่ยก็คือนี่แหละองครักษ์นั่นแหละนะ เขาเรียกว่าบอดี้การ์ดนั่นเองนะ นี่ เขามีรูปนี่ใครเนี่ยอ๋อนี่ นะถ้ามีรูปท่านผู้ไม่เกี่ยวข้องผมขออภัยด้วยแต่ว่าเขาส่งมาเนี่ยก็คงจะเป็นนะเป็นรูปที่อยู่ใน Public Domain แล้วกำมังนะครับ นี่ก็มีรูปอีกคนนะในกลุ่มเครือข่ายเขาเนี่ยนะซึ่งไม่รู้เป็นใครนะเดี๋ยวต้องดูนี่เขาจะมีคำบรรยายให้พี่น้องก็ดูไปพร้อมกันเรียนรู้ไปพร้อมกัน ประชาชาตินะครับเขาบอกอะไรเนี่ย เป็นน้องเล็กในครอบครัวภูริเดชนะครับมีพี่ชายคนโตคือณัฐภพภูริเดชทำธุรกิจ พี่ชายคนที่สองพลเอกจักรภพภูริเดชรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ผู้บัญชาการทหารมหาดเล็กราชพันลบรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์และพี่สาวคือรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดร.ภูธิตาภูริเดชสมรสกับพลเอกธิติราชหนองหานพิทักษ์มันโยงกันหมดนะมันโยงกันหมดพวกนี้นะเขาใกล้ชิดกัน อ้าว นะ ก็เอามานะครอบครัวเขาอาจจะไม่เกี่ยวเท่าไหร่แต่ผมก็นะเขาเอามาเนี่ยนะผมก็ ไม่ได้ดูก่อนล่วงหน้านะครับ เป็นใครเหรอถ้ามีอะไรน่าสนใจโอ้ประวัติก็ดีนะครับเนี่ยU Wisconsin Madison ดีมากนะครับเป็นมหาลัยที่ดีมากเป็น Public University ที่ดีมากเธอจบเอกที่นั่นนะครับจบโทที่ นิวคาสเซิลนะครับที่อังกฤษนะ ตรีนี่จบที่ไหนเนี่ยเกษตรศาสตร์นะครับถือว่า นะโปรไฟล์ดีก็ตระกูลที่เขานะที่เขามีโอกาสในสังคมเนี่ยนะถ้าหัวดีด้วยก็ไปได้ไกลนะนี่เขาเอาประวัติเอาอะไรมาเล่าให้ฟังเยอะเลยนะพี่น้องไล่ตามอ่านนะ ตระกูลภูริเดช ว่าจะบอกเป็นนักฆ่าแต่ทีนี้เนี่ย ใครฆ่าใครเนี่ยเรื่องนี้ผมไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่นะ ลองดูหน่อยเขาว่าไง ที่สำคัญมีน้องชายคุมตำรวจกองปราบถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือให้เสียเพราะเสียชอบใช้งานองค์กรนี้มาตลอดไม่รู้เสียไหนนะเสียชีวิตหรือเปล่า <laughs> นะ ซีรีส์สุนัขรับใช้คนสนิทที่ปรึกษาของเสียใหญ่อ๋อตกลงเป็นเสียใหญ่นะฮะ อ๋อ คนจังหวัดอะไรเสียใหญ่เนี่ย มากันนะทั้งชุดเขาเนี่ยนะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยนะฮะชุดที่มันมีการ เขาบอกหลักการทำงานคือ1รับคำสั่ง2จักรภพจะเป็นคนคิดค้นวิธีการฆ่า3ทุกการสังหารจะถ่ายคลิปไว้เพื่อส่งให้นาย เมื่อกี้เสี่ยใหญ่วันนี้เป็นนายอีกเอานะ ถือว่าเป็นคนที่เสียไว้ใจและรักมากเคยไปร่วมงานศพแม่ของจักรภพนับเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่ นะพระมหากษัตริย์ไทยไปร่วมงานศพ นี่ไม่รู้เมื่อไหร่นะผมเองไม่ค่อยได้ตามข่าวพวกนี้นะที่สำคัญมีน้องชาวนี้อันเก่าเนี่ยอันซ้ำมา <laughs> อันนี้มาแสงกลัวเอาซ้ำเดิมแล้วต้องขออภัยพี่น้องผมเรียงไม่ทันนะขนมจีนมาแล้วไปแล้วนะครับนี่ ถ้าพูดตรงนี้นะครับข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยนะมันก็เป็น เรียกว่าเป็นข้อมูลนะที่โยงไปว่า เกี่ยวข้องกับนะ เป็นองคมนตรีแล้วเป็นราชองครักษ์นะก็คือเป็นคนที่ดูแลความปลอดภัยให้กษัตริย์นะ ทีนี้ ผมว่าใบสั่งฆ่าเนี่ยนะคนพวกนี้เนี่ยถ้าจะเก็บกวาดก็เก็บกวาดคนที่ เป็นศัตรูกับทางวังโดยตรงใช่ไหมหรือทำแล้วนะทำพยศนะไป ฉกฉวยผลประโยชน์นะซึ่งถ้ายอมไม่ได้สั่งไปก็ต้องโดน หรือกรณีที่นะ พี่น้องเราที่ฝั่งลาวเนี่ยผมก็ได้ข่าวมาประมาณอย่างนี้เป็นกลุ่มนี้ นะแต่ถ้าเป็นกลุ่มเสื้อแดงนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนพี่น้อง กลุ่มคนที่ปฏิบัติการสอชเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะ เมื่อวานผมพูดไปแล้วว่าอยู่ในนะคณะรัฐมนตรีของคสชเนี่ยนะอยู่ในเครือข่ายทหารที่ขึ้นมารับอำนาจระดับสูง วันนี้ก็เป็นสวไปก็มีเนี่ย แล้วก็ขึ้นไปเป็นองคมนตรีก็หลายคน นะ ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นอะไร ก็เป็นม็อบเป็นฆาตกรเส้นใหญ่ไง มันถึงไม่โดนคดีความใดๆนะเราต้องยอมรับว่าประเทศไทยแล้วเนี่ยคนมีปืนนั่นแหละที่เป็นฆาตกรที่โหดร้ายที่สุดในประเทศ แม้กระทั่งซุ้มมือปืนก็ไปอิงกับคนในกองทัพเช่น นะไพบูลย์คุ้มฉายาอย่างเงี้ยก็เป็นซุ้มมือปืน วันนี้ก็ไปเป็นองคมนตรีใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดนะ เป็น รัฐมนตรียุติธรรมอยู่ช่วงหนึ่งกระมังนะผมเองก็ไม่ได้ตามแล้วช่วงหลังเนี่ย นะ คือบ้านเราเมื่อเราเป็นอย่างนี้มันไปต่อไม่ไหวนะพี่น้อง คือ สถาบันที่ควรจะเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนเนี่ย มันต้องมีพระคุณต่อประชาชน พระเดชเนี่ยจะเอามาใช้นะโดยที่ก้าวล่วงมาถึงการทำร้ายประชาชนหรือว่าแม้กระทั่งการทำร้ายคนที่ เป็นข้ารับใช้ต่างๆหมอหยงหมอหยองผมเห็นภาพแล้วโอ้โหแบบ เนี่ย ภาพหมอหยองเนี่ย มันคือชาวบ้านธรรมดาเนี่ยโอ้โหมันภูมิใจมากนะ เขาเลือกเป็นอะไรนะเป็น ข้าพระบาทข้าอะไรเขาเนี่ยขี้ปากเลยนะ <laughs> นางขี้ปากนี่คือผู้ชายอันนี้พูดอันนี้เป็นนี่นะภาษาลิเกเขาอะนะ ก็นะถ้ากษัตริย์ตอนนั้นยังไม่เป็นกษัตริย์มั้งจะไปขอบคุณใครเนี่ยนะ bye for dad for อะไรนั่นนะ ก็เนี่ยเห็นแกก็ออกมาพูดโอ้พระองค์สั่งอย่างนั้นนี่แกภูมิใจมากนะ ไปทำพลาดอีท่าไหนไม่รู้อ่ะโอ้โห เนี่ยทั้งแก๊งอ่ะตายนะครับ แต่ไม่ต้องอะไรหรอกขนาดนะผู้หญิงที่ <coughs> นะคนที่มีลูกด้วยกัน 4-5 คนเนี่ยนะเวลาทำผิดเนี่ย ท่านก็เด็ดขาดมากนะเท่าที่ดูเนี่ยพี่น้องเห็นไหม ลูกชายหน้าตาท่าทางบุคลิกอะไรก็ดีนะมัน เรียกว่าขาดกันไปเลยนะ แต่ว่าที่นะศรีรัตน์เนี่ยผมเองไม่รู้ชะตากรรมเธอเป็นยังไงนะวันนี้ก็เห็นมีข่าว นะว่า นะลำบากนะ ก็นะเป็นเรื่องที่จริงๆถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวผมก็ไม่ยุ่งนะ ไม่อยากจะพูดแล้วบางทีถ้าไม่มีหลักฐานก็ไม่พูดแต่ว่านี่เขาส่งหลักฐานมาว่าไอ้คนที่มีประวัติการเป็นนักฆ่าเนี่ยนะ บังเอิญว่านะวันนี้ก็ได้ไปเป็นราชองครักษ์นะครับส่วนจะฆ่าใครมั่งอะไรแค่ไหน นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะกฎหมายมันพิสูจน์ไม่ค่อยได้นะ แล้วไม่มีท่าทางว่าจะไม่มีใครไปพิสูจน์ซะด้วยนะ แต่พอไล่ประวัติไล่ไปแล้วเนี่ยนะมันก็ เนี่ยนะครับ แล้วเนี่ยอาจารย์ประวินเขาว่าเองนะผมเองนี่ก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าใครไปฆ่าใครไม่ไปเห็นกับหูกับตาละ แต่ว่ามีพี่น้องเขาบอกว่าดร.ฝากนะเอานี่ไปนำเสนอหน่อยสิผมเองก็นะไม่รู้จะนำเสนอยังไงเนี่ยก็แต่ว่าเนี่ยแหละหัวข้อที่นะผมคิดออกก็คือฆ่าคนเสื้อแดงแล้วมันก็ ไม่มีการ นะชำระสะสางคดีแล้ววันนี้มันก็ถึง นะเวลาที่จะต้องไปดูแล้วว่าขบวนการต่างๆเหล่านี้นะมันมีใครบ้างอะไรบ้างแต่เรื่องครอบครัวเขาผมว่าอย่าไปยุ่งมากเลยนะครับที่จริงเนี่ยก็เอาเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องนะอันนี้ผมไม่รู้แม้กระทั่งชื่อนะ นายตำรวจให้เป็นตำรวจเป็นน้องชายหรือเปล่าที่บอกว่าเป็นคุมทางด้านตำรวจเพราะนั้นคดีความอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไปไม่ถึงแล้วทั้งครอบครัวเขานี่ดูดีนะครับโปรไฟล์ดีเลยละเนี่ย ก็เขาอาจจะมีครอบครัวคนอื่นเขาอาจจะทำความดีให้กับสังคมให้อะไรไปนะครับนะ อันนี้แต่ว่านี่แปลว่าคนที่ไปค้นมานี่เขาก็ไม่ธรรมดานะก็ต้องให้เครดิตไปผมไม่ทราบว่า เป็นอาจารย์ประวินค้นมาหรือว่านะทั้งหมดนี้หรือว่ามามีใคร นะคนอื่นด้วยที่เขียนเพราะที่เขียนอะไรต่างๆเหล่านี้นะเนี่ย ก็ถ้าไม่มีคำบรรยายเนี่ยผมเองก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะเพราะว่า นะไม่ได้เป็นคนสนิทชิดเชื้อกับคนเหล่านี้นะ แล้วทางของผมเนี่ยมันมาทางที่ นะเป็นเรื่องของวิชาการมากกว่าที่นะเรื่องความคิดมากกว่าจะเป็นเรื่องการใช้ความรุนแรง นะครับอ่ะ เอาละคิดว่าเรื่องของประเทศไทยเนี่ยเราดำเนินการเอาให้มันไม่ยาวเกินไปนะสองเรื่องนะครับจะได้เป็นประเด็นแล้วก็จะได้ตัดคลิปไว้ นะพี่น้องที่ฟังตอนหลังนะครับก็ให้ทราบไว้ว่าผมจะอย่างนี้มีคลิปที่ตั้งแต่ต้นจนจบ กับคลิปบางคลิปที่นะผมจะอัดเฉพาะเป็นช่วงๆนะ ท่านถ้าเกิดไม่มีเวลานี่จะได้เลือกฟังเฉพาะบางเรื่องนะครับ อ่ะเพื่อก่อนจะเข้าข่าวเด็ดๆทั่วโลกนะวันนี้โอ้ย ต้องเตรียมแล้วมันมีข่าวสนุกๆนะ แล้วอย่าลืมนะท่านที่ถามผมเรื่องผีเนี่ยนะเดี๋ยวจะได้ดูจะได้ให้ดู เรื่องความงมงายเรื่องผีบ้านเราเอามาแสดงกันเยอะนะแต่ว่าวันนี้ผมก็เอาเรื่อง paranormal ให้ดูได้เหมือนกันนะเรื่องประหลาดนะ <laughs> คุณชิลลี่ว่าที่จริงหัวเว่ยใช้ดีแต่ตอนนี้ไม่ใช้แล้วไม่ชอบจีนอ๋อขนาดนั้นเลย ครับ ผมไม่ชอบภาพหัวเว่ยอ่ะ ผมนี่เป็นโรคอย่างหนึ่งนะพี่น้อง ผมไม่ชอบภาพที่มันแต่งแล้วมันเวลาใช้แอปแล้วหน้ามันเป็นเนียนจนเกินเหตุอะ มนุษย์เรานี่นะถ้าจะดูดีมันต้องดูดีจากธรรมชาติ ภาพที่จะดีเนี่ยถ้าจะมีการให้เนียนมันต้องเนียนโดยใช้แสงสีใช้อะไรโดยธรรมชาติ แต่สมัยนี้มันก็น่ากลัวนะกล้องที่ดีเกินไปนี่ขุมขนนี่มันเห็นหมดเลยนะ พี่น้องดูทีวีสมัยนี้พี่น้องสังเกตไหม เราดูทีวีสมัยนี้พระเอกนางเอกที่เราบอกสวยหล่อเนี่ยโอ้มันเห็นตีนกามีเท่าไหร่นี่โอ้โหนี่ เรียกว่าเห็นมาเป็นทั้งโอ้โหนะ ทั้งฝูงเลยอะ <laughs> ตีนกาบางคนนะผมนั่งดูgovernor ของนิวยอร์กอะไอ้กัวโม่โอ้โหคนอะไรหน้าตามันแบบ สงสัยกาแบบ <laughs> เป็นฝูงมันลงทั้งหน้า มัน แต่ฝรั่งเขาเป็นอย่างนั้นนะผิวเขาจะเป็นอย่างนั้น แต่ผมว่านะธรรมชาติสวยกว่าคือให้มันต่อให้มีริ้วรอยนะบ้างเนี่ยโดยธรรมชาติแต่ว่าถ้าแบบจัดอะไรให้ดูดีมันทุกคนสวยได้หล่อได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าถ้านับไปทำให้มันแหมเกินไปจนกระทั่งไม่เห็นเขาหน้าความเดิมเนี่ย นะ มันเรียกว่ามันไม่ใช่ความจริงอะนะของอะไรที่จะทำให้ดูเชื่อได้มันต้องเชื่อมันต้องน่าเชื่อแต่ถ้ามันตัดความน่าเชื่อถือไปเนี่ยแย่นะครับเพียงแต่ว่านะภาพบางอย่างภาพธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยบางทีออกมามันก็เป็นภาพที่สวยไปอีกแบบหนึ่งแต่พอไปใช้กับคนเนี่ยผมว่าบางทีมัน อาจจะเวอร์ไปนิดนึงนะครับ อ้าวนะ คงไม่มีอะไรมั้งเนี่ยในส่วนที่เกี่ยวกับประเทศไทยป้อมอยู่เบื้องหลังสั่งยิงปี53ยังลอยหน้าลอยตาในสังคมคุณกายเอฟนะครับบอกนะครับ เขาไล่ทำลายหลักฐานสั่งสังหารประชาชนทุกอันแน่นอนนะเป็น10 ปีแล้วครับเขาทำลายหมดแล้วนะครับ นาฬิกายืมเพื่อนขึ้นแท่นหัวหน้าพรรควันนี้จะเป็นรัฐมนตรี ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วไม่อ้อมแล้ววันนี้นะครับ